มีคนก็ถามว่าจะย้อนไปร้องเพลงให้ฟังอีกเหรอ หลังจากเสร็จพิธีการของเราแล้วนะครับทางฝั่งโน้นจะมีคาราโอเกะนะครับใครที่รู้ว่า ท่านพอที่จะ
เอ้ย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  พอดีเลย
โชเฟอร์จะหมด
พอดีเลย
สองลำครับอีกสองลำเป็นไงครับบอกความรู้สึกด้วยนะครับบอกกับเพื่อนๆด้วยมันสุดยอดแค่ไหนสำหรับการที่เราได้ไปชมริมฝั่งคลอง
เดี๋ยวโบกเรือ
ผมเห็นแล้วขณะนี้เวลานี้กลับมาแล้วนี่รู้สึกว่าชุ่มชื่นเบิกบานใจหิวแล้วไปทานอาหารได้นะครับ เรายังมีอาหารสำรองเหลือเฟือมาเสนาแล้วมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วต้องอิ่มใจอิ่มท้องกลับบ้าน นะครับ โชเฟอร์ตัวจะดำหนักเขาเดียวเนี่ยกลับไปบ้านแม่บ้านจำไม่ได้นะครับ แต่ขึ้นบ้านแม่บ้านจะจำไม่ได้ หลายเที่ยวแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากเลย โอ้ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะครับ นะ เอาอีกรอบเดียวบอกอีกรอบเดียว บอกโชเฟอร์เหนื่อยแล้ว มีใครจะเติมน้ำมันให้โชเฟอร์มาเนี่ย มีน้ำเอาน้ำลงให้โชเฟอร์หน่อยขออีกเที่ยวเดียวขออีกเที่ยวเดียวสนุกมากเลยนะ
พี่เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวรอบหนึ่ง
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากแค่คำพูดสองสามคำเราก็ชื่นใจแล้วของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีไหมครับอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง
ใครไปเที่ยวลงเรือ
ไปเที่ยวรอบหนึ่ง
อีกเที่ยวหนึ่งใครมีน้ำเอาน้ำไปให้โชเฟอร์หน่อยไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะ
เรือผมไม่ปลูกแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวรอบหนึ่ง
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยว ช่วยเอาน้ำไปให้ ช่วยคนขับเรือด้วย ช่วยเอาน้ำไปให้คนขับเรือด้วยหลายเที่ยวแล้ว
เหยียบเลยเหยียบเลย
ใครจะไปเที่ยวชมฝั่งสองฝั่งอันนี้เที่ยวนำเที่ยว
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไม่ไปปลูกป่าไม่ไปปลูก
เนี่ยเรือนี่เขาไปเที่ยว เรือนี้ไปเที่ยว
เอาน้ำให้คนขับหน่อย คนขับก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ ให้เวลาก็บอกให้เวลาครึ่งชั่วโมง นะให้เวลาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวคุณจิวจะจัดการดีบริหาร
แอบฝากไปก่อนค่ะจะได้ไม่ต้องเอาไป
พี่น้องครับ เราจะเดินทางออกจากคลองขนมจีนเพื่อไปเที่ยวศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทร ในเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
บ่ายโมงบ่ายโมงเร็ว
โปรแกรมต่อไปหลังจากเสร็จภารกิจที่คลองขนมจีนแห่งนี้แล้ว จะพาพวกเราไปเที่ยวศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทรนะครับ รถจะออกเวลาบ่ายโมงตรง นะครับพี่น้องท่านใดยังไม่ได้นั่งเรือชม บรรยากาศสองฝั่งคลองขนมจีนเชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับ รถจะออกจากชุมชนคลองขนมจีนในเวลาบ่ายโมงตรง นะครับพี่ที่พาเรือ พี่ที่ขับเรือพาน้องๆเที่ยวนะครับให้เวลาพี่ครึ่งชั่วโมง นะครับใครจะไปได้อีกหนึ่งท่านครับใครจะไปอีกครับ
หนึ่งที่หนึ่งที่
นะครับ ไปร่วมกันชมบรรยากาศสองฝั่งคลองขนมจีนนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต
พอแล้วไปเลยไปเที่ยว
นั้นต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับของชุมชนคลองขนมจีนแห่งนี้นะครับ ที่ได้พาพวกเราที่เดินทางมาจากกรุงเทพจากนครปฐมและจากอีกหลายจังหวัดนะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศ ชุมชนสองฝั่งคลองขนมจีนแห่งนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณโดยเฉพาะท่านอาจารย์ดุลวิชัย นะครับท่านอาจารย์ดุลวิชัยเป็นอย่างสูงนะครับและคณะเครือข่ายคนดีศรีอยุธยานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พนมวันก็ดีพี่ชูศักดิ์ก็ดีพี่น้อยก็ดีอากูก็ดีนะครับและทีมงานพี่น้องที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของอยุธยาที่ครั้งหนึ่งเราเคยร่วมกันทำงานที่แจ้งวัฒนวิถีนะครับต้องขอบคุณเลย นะครับขอบคุณอย่างสูง โปรแกรมต่อไปนะครับโปรแกรมต่อไปหลังจากเราเสร็จภารกิจที่คลองขนมจีนแห่งนี้แล้วจะพาพี่น้องไปเที่ยวศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทร เที่ยวหน้าก็ราชบุรีนะครับเที่ยวหน้าก็คืออำเภอบ้านคา นะครับตามกำหนดการล่วงหน้านะครับคืออำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีเดี๋ยวพาไปเที่ยวศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทรนะครับรถจะออกบ่ายโมงตรง นะครับรถจะออกบ่ายโมงตรงนะครับ ดูว่าถ้าเราเสร็จจากศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทรแล้วจะแวะตรงไหนได้อีกที่เป็นทางผ่าน หลวงปู่กลับนะฮะหลวงปู่กลับนะ แล้วเรือรอบสุดท้ายครับ พี่น้องชาวเรือครับพี่น้องชาวเรืออยู่ไหนครับ
อยู่นั่นแหละ
พี่น้องเราตกอยู่ฝั่งนั้นอีก3ท่าน นะครับโบกไม้โบกมือถ้าไม่มีใครรับพี่น้องต้องว่ายน้ำข้ามเองนะครับ นะครับพี่ผู้หญิง3ท่านนะครับเดินอ้อมมาเลยครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไม้ไผ่กัน นะครับทดสอบกำลังใจว่าเดินข้ามได้หรือเปล่า นะครับเดินอ้อมมาเลยครับเดินล้ออ้อมมาเลยครับ
มันเดินได้เหรือไม่ได้นะ ไม่ตรงเนี้ยขึ้นบ้านเนี่ยมันขึ้นมันติดบ้านเนี่ย
ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องครับนี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา
อ๋อบ้านนี่มีสะพานเหรอ
นะครับที่ได้มีโอกาสมาสัมผัส วิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน แท้ๆนะครับไม่มีการปรุงแต่งแต่อย่างใด
จริงครับลอ งเดินสะพานดูครับ สนุกมากครับ นี่ครับมีคนทดสอบสะพานให้แล้ว อาจารย์พัฒน์ของเรานะฮะ
นะครับ ดร.คสช.ผมมาแล้วครับ
<laughs> ครูสมชายใช่ไหม
ครับ
<laughs> พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายปลา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซ ข้ามปากน้ำโพ
หาไม่ได้นะบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยนานๆมาปลูกต้นไม้ ปลูกมาแล้วครับผม ท่านอยากพักผ่อน่
พี เร่ร่อนนอนกินกับเรือ
เหนื่อย ครับ
น้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านควัน
เมื่อ วาน
ยืน คืนนี้เดือนแจ่ม
นี่ด็อกเตอร์นะเนี่ย
ขอจอดพักแรมสักคืน
30 ต้นๆมั้งเนี่ย
พอรุ่งเช้า นอนตื่นจะลาควันยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตา
คนที่นี่
ที่ได้มา
คนคลองขนมจีน
ปากน้ำโพ
มณฑลฐานเลยไม่ได้ประกาศว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรม
พบน้อง คนโก
ไม่มีประกาศ
อะไรไหม ที่วัดนะ
โ
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะ
พใส่เสื้อส
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ีไพร
ไม่มีพรุ่งนี้วัดไม่มี
นี่ไงเดี๋ยว
เอาเหรอเพราะ
ไม่มี
น้ำใจเอื้อเฟื้
เมื่อก่อนเขาขึ้นเฟซว่ามีอ่ะ
อหนุ่มเรือไม่
ไม่มี อาทิตย์ 14มีไงอาทิตย์21 ไม่มี
อยากลาไกล
เพราะทีแรกอย่าไปศูนย์ราชการ
อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่
อาคารบีเขามีกิจกรรมเราใช้
อ่า
อยากอยู่ใกล้
ไม่ได้ปกติอาทิตย์ที่3 ที่4ไม่มีอยู่แล้วไง
แม่คน
ไม่แต่เขาขึ้นเฟซนะต้องถาม
ตา
ใครดูเฟซใครดูเฟซล่าสุดแต่ถ้ามีกุหลาบต้องบอกแล้ว
ถาม เอา ถาม
รุ่งอรุณแล้วเจ้า
ของกุหลาบที่เพราะรู้สึกกุหลาบเป็นคนขึ้นเอง
แก้วตา
ขึ้นว่า
ว่า
ต้องถอย
มีเหรอ
ขึ้นว่ามีวันนี้วันพรุ่งนี้ของอาทิตย์สิ้นเดือนด้วย
เรือก่อนหา แม่
เหรอ
ต้องถา
ควันตา
เดี๋ยวถามกุหลาบเดี๋ยวถามกุหลาบ
มดีๆ ต้องถา
พี่
เดี๋ยวประกาศ
มดี
ขอ
ตรงรถ
ลาก่อนชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอน โบกมือลา
เราจะได้ประกาศไงคนอื่นเขาจะไม่
แก้วตาควันอ่อน แม่คนตางอน อย่าลืมชาวเรือ
ปทุมธานี
อยู่ช่วงไหน
อำเภอเมือง ครับก็ผมมานี่40โลดาว
ต้องขอกราบพระคุณ ทางด้านแม่ครัวที่จัดอาหารนะฮะข้ามมาที่ฝั่งนี้
สามโคกเลย
อ๋อก็อยู่ใกล้เด็อยู่สามโคกไม่ใกล้ได้ยังไงอ่ะ
ให้ นักดนตรี sound engineer นะฮะ
สามโคกก็มาติดกันเลย
ได้รับประทานแต่ว่า
จากไป
เราเดินย้อนกลับไปฝั่งนู้นนะฮะ
มาประตู
สามโคกก็เป็นเสนาแล้ว
จ้ะ ไม่ใช่ บ้านน่ะอยู่สามโคกตรงข้ามไปรษณีย์เลย
เป็น บุญตา ที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อส
โอ้หาบรรยากาศหาได้ที่ไหนเนี่ยไม่มีหรอกโหหาบรรยากาศนี้
ีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่
แล้วน้ำเขาสวยด้วยโหน้ำเขาโอ้โหสะอาดถือว่าน้ำสะอาดเลยอ่ะ
อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่
ก่อนสมัยนั้นจะทำแม่โคอยู่อ่ะมันจะเป็นจังหวะเป็นลำเบียกเต็มเลยอ่ะ
อยากอยู่ใกล้ แม่ คน ตา งอ
เรือหางสมัยนั้นเรือหางที่วิ่งบ้านแพงเสนาเนี่ยจะวิ่งเข้าคลองเนี้ย
รุ่ง อรุณแล้วเจ้า แก้วตา
ผมไม่รู้ว่าคลองนี้ก็ไปเชื่อมคลองบรรลือได้ป่ะคลองแม่น้ำบรรลือได้
ถอยเรือก่อนน
เชื่อมได้
ไป
า
ได้เรื่อยเลยอ่ะ
แม่ขวัญตา พี่ขอ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นจังหวะเป็นลำเบียกเต็มเลยไม่สะอาด
ลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ
โอ้นี่เก่งนี่พายเองเลยโอ้โหพาย
ตัวดำเหมือนดินน้ำนอง
ขายตั้งแต่เช้าเลยอย่างคนเนี้ย
เลยโอ้คนที่นี่แน่นอน
โบกมือลา แก้วตาขวัญอ่อน
เลยฮะ
แม่คน
โอ้ยเก่งเลย
ตางอ
เหยียบได้เหยียบได้
น
ได้แข็งแรงเขาเหยียบกันอยู่
อย่าลืมชาวเรือ
อ่า
โอ้ส่งเขา
ทางโรงเรียน
ให้กำลังใจเขาหน่อย
ขอขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือขอให้มีความสุขทุกท่านนะฮะขอให้ร่ำขอให้รวยวันนี้
ดรครับดรครับ
ครับ
ตอนรอบแรกเนี่ยมิตรรักแฟนเพลงของดรเขาขอเพลงไว้ผมก็ยังไม่ได้บอกดร
<laughs>
เขาบอกว่าทะเลใจวงเล็บว่าคลองได้ไหมเอ่ย
ทะเลใจนะฮะ
ครับแล้วก็วงเล็บว่าคลอง
ทะเลใจ
วงเล็บว่าคลองนะฮะก็คลองใจ
คือเพลงทะเลใจนะฮะแต่วงเล็บคลองให้เขานิดนึง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวต่อทะเลใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาลงเรือกันดีกว่าวันนี้เดี๋ยวทะเลใจเดี๋ยวจัดให้ครับ ท่านผู้เกียรติอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นคสช. ไม่ใช่คสช.ทางนู้นนะฮะ อันนี้คสช.ย่อมาจากครูสมชายนะฮะ ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนเวลา มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกไฟไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งดอมหอมบินดมกลิ่นบัว โซ่ บัวรำพันพันใส
พันพันไฟ
เหมือนดนตรี
จะโลมกล่อมใจ
ชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไป โรมเล้าหรือไทย
แล้วหรือใจ ล
ลำพอง ตอนจะเด็ดบัวบาน
จะเด็ดบัวบา
รวนคิดนานวันเจ้าของ
นวนคิดนานวันเจ้าของ
ใจไม้ดิ้นลมลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของ
ได้ลมโลมลองหาก มีเจ้าของจะชมทั้งสอง
จะชมทั้งสองปทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบาน
ไม้ดึงดอก
ก็เกรงสถานถึงการดอกตูม
การดอกตู มแสนเสียดายเหมือนชายหมดภู
แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิ จะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดา
จะเด็ด ยังนึกเสียดายดอก
ยดอกบาน เร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวนอกสะท้า
หอมชวนอกสะท้าน
น งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ
ไทยทุกแดนพิมานประทานสมดัง
เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน
ไม้ดึงดอก
ดอกบานก็หอมแสนอ่อนไปใหญ่
ไปใหญ่
จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว
แกว่งไกว
จะเด็ดดอกไหน
ใน
กันหนอบัวตูมบัวบาน
กันดอกบัวตูมบัวบาน
จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู
ทีเดียวเสียทั้งคู่
่ รวนคิดดูอยู่ไม่นา
รวนคิดดูอยู่ไม่นาน
น ดอกตูมแดงตระการดอกบานก็คอย
แดนตระการ ใช่
กลีบลาร่วงโรยหน้า
หาชา
ชัน ต้องนาแล้วหนอบัวช่องาม
น้อบัวชอบ
ปากร้อง
คำประดัง
คำประดัง แล้วเอื้อมมือน้อยค่อยเข้าฟัง
น้อยคล้อยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลัง
ไม่ยอมกลับหลัง หมดหวังทั้งตูมทั้ง
ทั้งตูมทั้ง
บาน
บา
พอดีเมื่อปี 2540 มีโอกาสได้ไปฝากตัว เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์พรพิรมซึ่งตอนนั้นเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านบวชอยู่ที่วัดจีนหรือวัดรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็เลย นึกถึงท่านนะครับนำเพลงนี้มาฝากเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวนอกสะท้าน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็หอม แสนอ่อนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว จะเด็ดดอกไหน มันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ รวนคิดดูอยู่ไม่นาน เพราะดอกตูมแย้มตระการดอกบานก็คงแห้งโหยกลีบลาร่วงโรยหน้าชัง ต้องลาแล้วน้องบัวช่องาม บาปเคราะห์และกรรมประดัง แล้วจำเรือน้อยค่อยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลังหมดหวังทั้งตูมทั้ง บาน ก็หลังจากที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พรพิรมท่านก็มรณภาพนะอยู่กับท่าน ประมาณ10 กว่าปีได้เป็นลูกศิษย์ท่านมรณภาพก็ไม่มีใครรู้จัก ก็มีท่านอาจารย์ดร.ดุลพิชัยโกมลวานิชเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเด็กที่ไปอยู่ตามวัดจีนแล้วก็รับศิลปะวัฒนธรรมทางของอยุธยาอาจารย์ก็ให้โอกาสด้วยความเมตตาดึงเข้ามา ช่วยงานด้านวัฒนธรรมต่างๆนะซึ่งจริงนั้นผมเองก็ถูกลืมนะฮะไปแล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่า พอพระอาจารย์ผมมรณภาพก็ไม่มีใครสานต่อก็พอดี มีโอกาสได้พบกับท่านอาจารย์ดร.ดุลพิชัยโกมลวานิชนะท่านก็ให้โอกาสได้มาสืบสานงานวัฒนธรรมนะฮะเหมือนที่วันนี้ได้ร่วมกันอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองนะฮะซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจของชาวตำบลบางนมโคอำเภอเสนามากๆเลยนะเพราะว่าอาจารย์ดุลพิชัยนั้นนอกจากไปสร้าง ศิลปวัฒนธรรมด้านต่างๆครับสวัสดีครับ ก็ยัง นะฮะกลับมานะครับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองโดยเฉพาะที่นี่ครับคลองขนมจีนมาช่วยในการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองนะครับมาฟังผลงานเพลงต่อไปเลยครับ เพื่อพี่น้อง ที่มาจากหลายๆจังหวัดนะครับวันนี้มากันทั่ว ใครจะบวชลูกบวชหลานบอกอาจารย์ดุลพิชัยครับ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง ที่นาขอสั่ง นะก็กอดหัวใจ วันนี้เราหนอ พี่ขอลาน้องนาวังใจไม่ปอง ผมผ้าไตร ปฏิบัติแบบองนะกึ่งเดิงนะกึ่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 งกึ่งเดิง ประสงค์ไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม ที่เป็นชาวไทยมันใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรม พอออกพรรษา แก้วตาคงสมและคงได้ร่วม พิรม ว่าครองรักกันนะอันบวชหัวใจ เอ้ยนะเอ้ยนะนะนะ ดังดัง ไม่วายคิดในยิ้มรัก สักนิดนะเกลียวรักก็จะได้มัน วันนี้มาไกล แต่หัวใจผูกพัน มาดูแม่น้ำลำคลอง อาจารย์ดุลพิชัยโกมลวานิช ท่าน ก็ได้คิด จะทำโครงการท่านรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นพวรรณ ทีประพันธ์ เจริญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอยุธยา มาช่วยเสนา ให้ มีความเจริญแม่น้ำลำคลอง สะอาดเหลือเกินขอชวนเชิญ มารวมรักษา หากพี่น้องทุกคน ร่วมรัก หากพี่น้องทุกคนร่วมกันอนุรักษ์ช่วย กันปกปัก ว่ารักษา แม่น้ำลำคลองของ อยุธยา แม่น้ำลำคลองของจังหวัดอยุธยาโดยเฉพาะเสนา ที่เรามากัน คลองขนมจีนมีมาแต่โบราณ นี่รุ่นลูกหลานอาจารย์ดุลพิชัยท่าน ก็มาสืบสาน รวมงานกัน อนุรักษ์คลองนั้น ให้สะอาดสมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ดุลพิชัยและท่านอาจารย์นพวรรณ อาจารย์ดุลพิชัย อาจารย์นพวรรณสองด็อกเตอร์ท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกล มาช่วยเสนาอยุธยาก้าวไกลแม่น้ำลำคลองไทย จะเจริญรุ่ เรือง ขอบพระคุณครับ ขอบคุณนะครับ ท่าน อาจารย์ดร.ดุลพิชัยโกมลวานิชท่านรองศาสตราจารย์ ดร.นพวรรณธีรพันธ์เจริญรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาและทุกๆท่านที่มาจากทุกสถานที่ที่มาร่วมในกิจกรรมโครงการในวันนี้นะฮะ มาฟังผลงานเพลง
ดร. กสช. ครับ
ครับ
ขอสักสองเพลงส่งพี่น้องขึ้นรถตู้กลับศิลปาชีพพิเศษด้วยครับ
ได้ครับ
สาวบ้านแพนสาวผักไห่ก็ได้ครับ
ทะเล โอเคครับทะเลใจกับสาวผักไห่แล้วกันครับ
อ๋อ
โอเค น่าตั้งแต่ อยุธยา
อ๋อต้องสาวบ้านแพนนะ
อาสาวบ้านแพน
ฟังเพลงก่อนไง
ฟังเพลงก่อนพวกนั้นไปเที่ยวยังไม่มาเลย คนไปเที่ยวยังไม่มาเลย
โอ้ เขาบอกจะไปศิลปาชีพต่อ
ใช่
ในวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เตรียมตัวและ
พี่นัทขาถ่ายให้หนูหน่อยสิ
ได้ไหน
จิตใจ
ถ่ายรูปหนูอ่ะ
เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อ
<laughs>
ว้าวพี่เดี๋ยวให้หนูถ่ายก่อนเนาะขอบคุณมากค่ะพี่ขา
กัน
หนึ่ง สอง สาม
เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอัน
พี่ขวัญมากัน
แวบแล้วแวบเดียวป่ะ
เปลี่ยวเหงา
ฮะ
มันแวบเดียวป่ะเมื่อกี้อะ
ตัวเป็นของเรา
แฟลชไม่ขึ้นใช่ไหม
ต่อมันช้าอยู่ไง
ใจของใคร
อ๋อเลยนะเอาอีกทีไม่เป็นไร
ถ่านจะหมดบ้างเอ้า
มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย
ขวัญ หิวมาเร็วตัวเอง นี่ ได้ เจ๊มาเลยนี่ไงเจ๊มาเลยตอนนี้แหละ
คืนนี้เพื่อจิตใจไม่ตรงกัน
ไม่เป็นไร
คืนนั้นคืนไหน
หนึ่ง สองสาม้
ใจแพ ตัวคืนและวันอันน่า
โอ้ยมันช้า แวบเดียวไม่แวบเหรอ
แก๊บ
กลัวตัวแพ้
อีกทีก็ได้ค่ะ
ใจ
เอานะ
ถ่านจะหมด
หนึ่ง
ท่ามกลางแสงสี
สอง
สิวิไล
ไม่ขึ้น
อาจหลงทางไปไม่ยากเย
ไม่แวบมันขึ้นลองดูลองดูได้ป่ะ ดูแล้วมัน
็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน
มีขึ้น
คืนและวันฝันไป
ขึ้นใช่ไหมอ่า
สวยพี่แหมมีฉากมาด้วยว้าว
ไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก
เออว่ะลืมหมวกเลยไว้กู
พออับโชคตกลงกลางทะเล
ไม่เป็นไรกล้องเขาไม่ได้นี้
ใจ
หนึ่งสอง ไม่ได้ไม่ได้ภาพไม่พอ อีกรอบ
ทุกชีวิตดิ้นรน
หนึ่ง สองสามมันจะมืดไปหน่อยนะ
ค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ
ดูก่อนมืดไปหน่อย
ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนั้นพรังเพล ถ้าหัวใจเคยก็เป็นสุข
พวกไปเที่ยวยังไม่มาเลย มันมีพวกเราที่นั่งเรือไปเที่ยวยังไม่มา ใช่ยังมาไม่ครบที่ไปปลูกอ่ะ
ทำมือหน่อยแม่ครับ
ก็ขอ นะครับอวยพรให้ทุกท่านเลยที่จะเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะฮะแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ร่วมอนุรักษ์ลำคลองของอยุธยาวันนี้คลองขนมจีนครับ
ร้องเพลงเพราะมาก
เป็นความภาคภูมิใจครับ
ดรครับผมไม่ทราบว่าจะมีเรือของ
คืนนั้น คืนไหน
ดรให้จบก่อน
ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยามเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออาบโชคตกลงกลางทะเลใส
หยาดเพชรหยาดเพชรหยาดเพชรอาจารย์ ไม่อยากแล้ว
ความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
คนฟังยังไม่
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดี ตลอดกาล
เอาอีก
หยาดเพชรหยาดเพชรหยาดเพชร เดี๋ยวจะตกเรือนะคะ
หยาดเพชรหยาดเพชร
ครับ
ขอบคุณครับครับ
ผมขออนุญาตนะครับดรครับคณะของหลวงปู่พุทธอิสระที่เดินทางมาจากวัดอ้อน้อยและที่เดินทางมาจากจังหวัดวิถีก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.ดุลพิชัยกมลวานิชนะครับเครือข่ายคนดีศรีวิทยาท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางลำโคและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านและที่ขาดไม่ได้ที่ต้องขอขอบพระคุณก็คือท่านคสช.หรือครูสมชายหรือดร.สมชายนะครับที่ได้มาขับกล่อมเพลงให้กับพวกเรานะครับเราจะจดจำบรรยากาศดีๆในวันนี้ที่ริมคลองสองฝั่งของคลองขนมจีนไว้อยู่ในความทรงจำตลอดไปต้องขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับแล้วก็ขอกราบขอบคุณท่าน รองศาสตราจารย์ดร.นพวรรณ ธีรพันธ์เจริญ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับที่มอบรางวัลมาให้ตลอดทั้งท่านอาจารย์ดร.ดุลวิชัยโกมลวานิชนะครับที่ เมตตาวันนี้ให้โอกาสผมได้มาแสดง ศิลปวัฒนธรรมของเรานะฮะโดยเฉพาะเพลงชาวบ้านก็คือเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ไป
พี่น้องที่มาจากแจ้งวัฒนะนะครับขึ้นรถตู้เลยครับเดี๋ยวจะไปบางไทรต่อนะครับขอเชิญทุกท่านกลับที่รถนะครับ
ขึ้นรถ
สุดท้ายส่งท่านไปบางไทรแล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่ ขอบคุณมากเลย
โอ้โห
เยี่ยมดีบรรยากาศดีเรียบร้อยครับผม
ทาน อะไรยัง ทานอะไรยัง เดี๋ยวไอ้เทปพีนิวกับไอ้แนวหน้า
อ๋อ ขอที่รถนี่ได้มั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอภาพขอของวัดอ่ะ ของผมจะเอาขึ้น YouTube ให้อยู่แล้ว อ๋อ ใช่ อ้าวถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อยจะขึ้น YouTube อยู่แล้ว
จัดงานอยู่ที่นี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไปขึ้นภาพที่ไหนมา ร่วมทางวัด สาธิตเรียกสาธิตมาเรียกสาธิตมาเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บ
ไปตามสาธิต
ได้
ไอ้โจแฟนไอ้โจมาชื่ออะไรก็ไม่รู้มา
ไปเรียกสาธิตมา ไปเรียกสาธิตเนี่ยไปตามสาธิตทุกคน เดี๋ยวมา
ไอ้ไม้มาถ่ายรูปหน่อยไม้
เดี๋ยวสาธิตด้วย
ได้
เนี่ยเสนาเจ้าภาพแล้วก็ท่านสาธิต มา
แม่สองคนนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บ
มองหนูหน่อยมองหนูหน่อย
มาเลยมาเลยมา
แล้วนาทีทอง ให้เด็กเอาน้ำให้เด็กเอาน้ำ
เอาโอเคนะครับผม